สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูกับโรตารี่ติดท้ายรถไถค่ะ ตัวนี้ขนาดความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรนะคะ เป็นของยี่ห้อยันมา ตัวนี้ใหม่มากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆใบพวนนี่ยังไม่สึกเลยนะคะ เหมือนใบใหม่ๆเลย เห็นไหมคะสภาพสวยนะคะตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นที่เอาไว้ต่อกับท้ายรถไถ ตรงนี้ก็เป็นต่อยอยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาทางเพจร้านนะคะ หรือว่าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ